ยาได้ละแต้มแรกของวันนี้ครับ <laughs> แจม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  ไหนอะ โอ้ตัวนึงเลย
ตัวเล็กไอเบนไอเบน
มันกลืนนะ
ไอ้บางไอ้บางไม่ใช่เบน
กระบาลเหรอโอเคเรียบร้อยครับ
เออกระบางกระบางกระบาง
มาแล้ว
เออ
ตัวเล็กเนี่ย พี่ เย้ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม
บางบางเขาท้องมันน่ะ
กลืนเลยนะพี่
เออปล่อยมันลูกออกมาเนี่ยมันจะมีลูกออกตรงใต้ท้องเนี่ยเนี่ยท้องป่องๆเนี่ย
มันกลืนนะพี่เสียดายอย่างเดียวมันกลืนนะมันไม่
อืม
มันเกินมัน
กลืน
เกินเกิน
ตายเลย
ฮะ
เดี๋ยวมันจะออกลูกอ่ะ
พัชชา
รอมันออกลูกอ่ะ
เดี๋ยวว่าตัดสายเอ็นปล่อยเลยพี่
ระวังหางอ่ะตัดหางอ่ะมีดตัดหางมัน
แต่ใจเอ็นบ่อยมันก็ตายอยู่ดีอะติดเกลือมันก็เหมือนกันนะ
มันมันเกินไอ้เบ็ดไป ให้มัน ลูกมันออกก่อน มองไม่เห็นไหม อ่ะจับลูกมันดิ ได้ไหมมือไม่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 มีเงี้ยงไม่มีเงี้ยง
ไม่กล้าจับ เดี๋ยวจับดิ
จังเลยนะ แม่มันตายแล้วไหม
ยังไม่ได้
ยังเงียบกิ๊บเลย ลูกมันไม่แทง
อืม อืมเนี่ยลูกมันยังไม่มีเงี้ยงเท่าไหร่นี่
เออโยนเลยพี่โยนเลยพี่มันไม่ปักมือพี่อะพี่
นี่
ลองดูนะ
ไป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 เกิดใหม่
มันจะปักมือหรือเปล่าไม่ไม่
ไปแล้ว
ไม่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 
ไม่ป่าแล้วพี่นายอยู่ไปตัวนึงนะ
แม่มันตายแล้ว
ไม่น่าจะไปอีกตัวหนึ่งพี่
นี่อีกตัวปะ นี่อีกตัวอ่ะ
นั่นๆตรงหัวมันนะให้มันไม่ปักมืออะพี่
มันยังไม่มีเงี้ยงเงี้ยงมันยังอ่อนอยู่บักหำเอ้ยมึงก็เนาะ
ว่า กลัวเนาะ
อืม
ปักเยอะกระดินพวดๆอะไรนั้น
อืม เอ้นี่
แต่นี่ก็ท้องหรือเปล่าพี่หลัง
เอ้
แฟบเลยนะ ตัวนึงมันมีลูกกี่ตัวเนี่ยพี่
ได้ละ
มันจะรอดไหมลูกมัน
ฮะ
ลูกมันมันรอด
หมดยัง
หมดแล้วพี่
รอรอด
หลอดแล้วก็ว่ายน้ำไปดอกแดกดอกแดกไปนู่นหมดแล้วลูกมันน่ะ
ไม่เลี้ยงไม่ดูอ่ะพี่
หมดแล้ว
อืม มึงจะเลี้ยงมึงก็ไปเอาตู้มาออกซิเจนมา